สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มีของดีพิมพ์นิยมมานำเสนอกันอีก เช่นเคยครับ โตโยต้ารีโวตอนเดียวปี หกสิบ มาพร้อมกับ ล้อบรรทุก คู่หน้าซิ่ง แถมคอกนะครับ แถมคอกไปให้บรรทุก ราคาถูกๆ รถสีสันสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ ยางดีทั้งสี่เส้น ภายในสวยๆครับ เบาะไม่ขาด ผ้าหลังคาไม่มีช้ำ รีโวปีหกสิบ สีสัน สวยๆ แอร์เย็น เอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียว เล่ม ชุดโอนพร้อม เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน นะครับ เสียงเครื่องหวานๆ แต่ราง แอร์เย็น นะ ท่านเอาไปคือเอาไปใช้งานอย่างเดียว รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ น็อต ไม่เคยขันไม่เคยคายสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องสวยๆ ใสๆ ผ้ากันความร้อน เดิมโรงงาน สติกเกอร์ฝากระโปรงชัดเจน เม็ดอาร์คคมๆ L ครบครับ R ครบ โลโก้ ครับ อาร์คมๆห้องเครื่องสวยๆใสๆ นะ ครับ เสียงไม่เคยแกะ มอคอชัดเจน น็อตฝากระโปรงไม่เคยขันไม่เคยคาย นะครับ เล่ม ชุดโอน พร้อม อ้าวสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับท่านที่กำลังมองหารถใช้งาน รีโวตอนเดียวคันนี้การันตีว่าตอบโจทย์เดี๋ยวผมจะลงราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้